สนับสนุนโดย อีซูซุ ดีแม็กซ์ บลู พาวเวอร์ นวัตกรรมเปลี่ยนโลก ธนาคารออมสิน มากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม คิง พาวเวอร์ เข้าใจนักเดินทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมากับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะ วันเสาร์บ่ายๆนะคะเจอก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมค่ะ ได้ฟังแล้วก็ได้ฟังแง่คิดต่างๆด้วยแหละค่ะตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะงงอยู่นะคะว่าจอยเนี่ยยืนอยู่ข้างอะไร เป็นเครื่องจักรอะไรอ่าสงสัยไหมคะ เจ้าตัวนี้นะคะก็คือเรียกว่าเป็นหัวฉีดน้ำอ่ะคุณผู้ชมบอกเอ้าหัวฉีดน้ำมันน่าจะเป็นอันเล็ก ๆ หรือเปล่า มันมีทั้งหลายไซส์หลายขนาดมากเลยค่ะ เรียกว่าสามารถที่จะเอาไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ได้เลยนะคะ แต่มันคืออะไรนั้น เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาไขข้อสงสัยกันค่ะ กับพี่ที่เป็นเจ้าของนะคะ กับไอ้หัวฉีดน้ำค่ะ เขาทั้งออกแบบค่ะ เป็นที่ปรึกษาค่ะนำเข้าด้วยนะคะ แล้วก็ยังสร้างระบบด้วยค่ะ หลากหลายจริงๆค่ะ กับพี่ติ่งนะคะ ซึ่งเก่งมากๆเลย ช่วงหน้ามาพบกับเขากันค่ะ
คิง พาวเวอร์ เข้าใจนักเดินทาง อีซูซุ ดีแม็กซ์ บลู พาวเวอร์ นวัตกรรมเปลี่ยนโลก สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
คุณผู้ชมคะกลับมากับร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะคุณผู้ชมคะอาชีพต่างๆนะคะที่จอยบอกไว้ค่ะเรียกว่ามีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะแต่ถือว่าอาชีพนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของโรงงานอุตสาหกรรมหรือแม้กระทั่งเกษตรกรรมต่างๆที่ต้องใช้ค่ะและตอนนี้ค่ะจอยก็นั่งอยู่กับพี่ติ่งนะคะซึ่งถือว่าเป็นผู้ออกแบบผลิตนะคะตัวที่อยู่ข้างหน้าจอยค่ะก็คือตัวหัวฉีดน้ำแต่จะเป็นอย่างไรนั้นมันคืออะไรเดี๋ยวเราจะมาไขข้อสงสัยพร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะพี่ติ่งค่ะ
สวัสดีครับคุณจอย
ค่ะเดี๋ยวให้พี่ติ่งแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีนะครับคุณผู้ชม ผมอภิชัยนะครับ ชื่อเล่นชื่อติ่งก็ได้ครับ อยู่ในภายใต้บริษัทอินเตอร์สเปรย์จำกัด ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ อินเตอร์ เป้าหมายหรือ target ขององค์กรโดยรวมก็คือ มุ่งสู่มาตรฐานของสากลคืออินเตอร์สเปรย์ก็คือเป็นหัวฉีดน้ำอุตสาหกรรมอย่างที่คุณจอยได้พูดไปแล้ว
อืม
และแนะนำเพิ่มเติมว่าเราทั้งออกแบบติดตั้งแนะนำระบบในอุตสาหกรรมต่างๆ
ค่ะ
เช่นโรงงานอาหารนะฮะเกษตรกรพ่นยาหรือล่าสุดเรา
อ่า
ทำตัวละอองหมอกเล็กๆนะฮะพ่นสู่บรรยากาศ
ค่ะ อยากให้พี่ติ่งอธิบายก่อนเพราะว่าคุณผู้ชมดูอย่างนี้แล้วนะคะข้างหน้าจอยเนี่ยตรงนี้มันเขาเรียกว่าหัวฉีด
ใช่ครับ
หัวฉีดน้ำ
หัวฉีดน้ำครับผม
ค่ะหมายความว่าเขาจะการทำงานของเขามันคืออะไรยังไงคะ
ก็คือแต่ก่อนเรามีสายน้ำนะฮะทานโทษนะคุณจอย
อืมค่ะ
เราก็จะรดน้ำต้นไม้ก็เอาสายน้ำใส่เข้าไปแล้ว
ใส่ไปที่อ่าหัว
อ่าเราก็ออกมา แต่เราก็มีนวัตกรรมใหม่ขึ้น โลกมันพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
ก็พัฒนาออกแบบทางเครื่องกลอย่างนี้เรียกว่าเครื่องกล
อืม
เป็น mechanism ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ออกแบบให้มันมีองศาออกมา หัวยางมันไม่สามารถว่าได้ไกลเท่าไหร่
อืมถ้าเป็นสมัยก่อนคุณผู้ชมลองนึกว่าสายยางโดยปกติเราจะใช้นิ้วเนี่ยแหละช่วยทำให้มันเป็นละออง
ใช่ครับผม
อ่านิ้วเอานิ้วโป้งกดแล้วมันก็จะเป็นละอองแต่ว่ามันก็กระจายได้อย่างแบบไม่ทั่วถึง
ใช่ครับ และที่สำคัญเนี่ยน้ำมันมีราคา
อืม อ่าค่ะ
เราก็จะควบคุมปริมาณน้ำในอุตสาหกรรมเนี่ยน้ำถ้าคุณไปสมมุติว่าคุณไปล้างผักด้วยปริมาณน้ำสักร้อยลิตร
ค่ะ
กับ ล้างสักห้าสิบลิตรคุณจอยว่าอะไรเกิดขึ้นทางโรงงานประหยัดน้ำ
อื ม ประหยัดน้ำไปได้เยอะ
อ่าอันดับแรกสองนะครับ ผักมันกองใหญ่ ถ้าสายยางคุณต้องฉีดให้ทั่ว
ค่ะ
เราสามารถออกแบบให้มุมองศาเนี่ยครอบคลุมผัก
ไอ้กองนั้นได้
ไอ้กรองนั้นได้เลย
อ๋อก็คือไม่ต้องไปเลอะเทอะข้างนอกอื่นๆอืม
ถูกต้องและอีกประเด็นที่สำคัญที่หัวฉีดนวัตกรรมตัวนี้ทำได้ก็คือว่า ควบคุมความแรงกระแทกไม่ให้ผักมันช้ำได้
อื มหมายความว่าถ้าเราฉีดแล้วใช้แบบเป็นหัวฉีดทั่วไปมันอาจจะแรง
ใช
จน่ทำให้ผักเนี่ยมันเกิดการช้ำบอบช้ำได้แต่ว่าก่อนที่พี่ติ่งจะมาเจอเอ่อการที่จะไปเจอหัวฉีดน้ำไม่ได้เป็นเรื่องง่าย
ถูกต้อง ใช่ครับ
เพราะว่าพี่ติ่งผ่านชีวิตมาเยอะแยะมากมายเลยเห็นว่าจริงๆแล้วไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องพวกอุปกรณ์พวกแบบนี้เลย
ใช่ครับ
สมัยก่อนพี่ติ่งทำอะไรคะ
ก็เราเป็นพนักงานขายของบริษัท ขายพวกอะไหล่ของเครื่องจักรนะแต่
อ๋อมันก็เกี่ยวข้องไหม
ไม่เกี่ยวเลยครับ ในวงการนี้แทบจะไม่มีคนรู้จักหัวฉีดเลย
ค่ะ
อะไหล่ของเครื่องจักรเครื่องปั๊มลม เครื่องสูบลม แต่มันขายในกลุ่มอุตสาหกรรมใหญ่ แล้วมีความโชคดีอย่างหนึ่งเราขายในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับมอบหมายมาตอนเป็นพนักงานขายก็คือกลุ่มปูนซีเมนต์ไทย
อืม
นะฮะกลุ่มปิโตรอย่างเช่นปตท
ค่ะปตทอ่ะค่ะ
อ่าหรือกลุ่มเหล็ก
ค่ะ
ฉะนั้นข้อกลุ่มพวกนี้เราก็มองว่า เอ๊ะ เราจะหาอะไรไปขายเขา
อืมก็คือขายของของที่บริษัทตัวเองก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเอ้ยน่าจะมีอะไรที่มันขายเพิ่มเติมได้อีก
ถูกต้อง
เลยสรรหาเหรอคะหรือว่าเลยทำยังไงคะ
เป็นความบังเอิญมากกว่าครับผม
ค่ะ
มีลูกค้าเนี่ยเป็นโรงเหล็กโรงหนึ่ง
ค่ะ
เขาส่วนใหญ่เมืองไทยก็คือ turnkey คือมาทั้งโรงงาน แล้วก็ให้หาสินค้าตัวนี้เอาสินค้าตัวหัวฉีดตัวหนึ่งนะฮะมาตั้งไว้ให้ผม แล้วก็บอกว่าน้องๆช่วยหาให้พี่หน่อย พี่หามานานแล้วหาไม่ได้
ตอนนั้นพี่ไม่รู้จักหัวฉีดหรือว่า
ไม่รู้จักเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็มานั่งพิจารณาดูอยู่อาทิตย์หนึ่ง เราก็ยังหาไม่เจอเลย
อ๋อก็คือเขามาวางแล้วบอกว่าให้เราช่วยหา
ใช่ครับ คุณต้องนึกถึงสมัยสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ไม่มี Google
เออใช่
สตีฟจ็อบส์ยังไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีว่าเอาตัวนี้แล้ว search แล้วก็ตะเวนหา
หาหาได้เลยไม่ไม่ได้มีอืม
ไม่มีไม่มีทางครับ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ไปหากลุ่มของเพื่อนที่เป็นกลุ่มเซลล์เขาบอกว่าไม่รู้จะช่วยคุณยังไง ฉันก็ไม่รู้จัก
โอ้ต่างคนต่างไม่มีใครรู้จักเลย
ใช่ ลูกค้าเองที่เขาเป็นโรงงานระดับชาติเขายังไม่รู้จักเลย
อ๋อ
เขามีว่าต้องสั่งตรงจากเมืองนอก ถ้าสั่งเมืองไทยได้ เอายี่ห้อนี้
ค่ะ
แบบนี้เลยเนี่ยเขาจะยินดีมาก
คือเขาก็ไม่รู้ว่าจะสั่งที่ไหน
เพราะมัน
เขาก็เลยมา
เขารู้ว่าสั่งที่เมืองนอกแต่อยากสั่งเมืองไทย
แต่แต่แต่อยากสั่งที่เมืองไทยมีตัวแทนเมืองไทยไป
มีตัวแทนมีคนดูแลอะไรมากกว่านี้นะฮะ
อ่าค่ะ
ไปเจอเพื่อนเพื่อนบอกว่าผมช่วยคุณได้แค่เอา Green Book Green Book ก็เหมือน Yellow Pages บ้านเรา เป็นวิธี
อ๋อสมัยสิบปีที่แล้วมันยังใช้อยู่ไงคุณผู้ชม
ใช้อยู่
ไอ้สมุดหน้าเหลืองนี้เรายังใช้กันอยู่นะ
ถูกต้องแต่ของสิงคโปร์เป็นสีเขียว
อ๋อค่ะ
ผมยังจำได้เลยครับ มาเปิดดูทีละหน้าทีละหน้า
โอ้โหมาเปิดดูทีละหน้าเพื่อที่จะหาไอ้ตัวหัวฉีดที่เขาบอกว่าให้หา
ทีละหน้า ตัวนี้ครับ ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่ติ่งกันต่อค่ะว่าโห ไอ้ถ้าคุณผู้ชมนึกถึง สมุดหน้าเหลืองเนี่ยมันเยอะมากนะ
ครับ
มันเป็นพันๆหน้าแล้วกว่าจะเปิดเจอกว่าจะเจอกว่าจะไปติดต่อต้องทำยังไงใช้กลวิธียังไงแล้วพี่ติ่งจากที่ไม่ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องของหัวฉีดนี่เลยเขาต้องทำยังไงบ้างเขาต้องใช้ความพยายามขนาดไหนช่วงหน้ามาพบกันค่ะกับร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะ
ธนาคารออมสิน มากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ คิง พาวเวอร์ เข้าใจนักเดินทาง
กลับมากับร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะในช่วงนี้นะคะมาคุยกับพี่ติ่งกันต่อค่ะเกี่ยวกับเรื่องของที่พี่ติ่งบอกนะคะเกี่ยวกับเรื่องของหัวฉีดน้ำค่ะซึ่งพี่ติ่งนะคะเป็นทั้งผู้ออกแบบผู้นำเข้าเป็นที่ปรึกษาทำระบบเรียกว่ามากมายเลยทีเดียวกว่าที่จะทำได้แต่ว่าก่อนที่จะมาเจอไอ้เจ้าตัวหัวฉีดน้ำพี่ติ่งไม่ได้มาเจอง่ายๆนะพี่ติ่งทำบริษัทมาก่อนเป็นพนักงานขายแต่เป็นพนักงานขายอะไร
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อะไรเกี่ยวกับเรื่องของอะไรเเครื่องสูบลมทั่วๆไปไม่ได้เกี่ยวเลย
เครื่องสูบลมเครื่อง ทั่วๆไป ไม่ได้เกี่ยวเลย
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับน้ำกับหัวฉีดใดๆทั้งสิ้น
ใช่ครับ
แต่มีวันหนึ่งค่ะก็มีเหมือนโรงงานอุตสาห
พระเจ้าต้องเรียกพระเจ้า
โรงพระเจ้าเลยเหรอ
พระเจ้ามาโปรดเรา
เอาพระเจ้ามาโปรดบอกว่า คุณติ่งหาตัวนี้ให้หน่อย
ครับ
หาที่ไหนก็ได้เพื่อที่จะเอามาทำในโรงเหล็กของเขาเหรอคะ
ใช่ครับ เอามาทดแทนตัวเดิมที่เสียไปตามอายุการใช้งาน
เออ อืมพี่ติ่งก็เริ่มหาค่ะคุณผู้ชมคะเริ่มจาก การ ถามเพื่อนๆก่อน
ถามเพื่อนๆก่อน
แล้วแต่ว่าเจ้าชิ้นนี้รู้ได้ยังไงว่ามันคือของสิงคโปร์หรือว่าของต่างประเทศประเทศอื่น
เขาบอกว่าเป็นของยุโรป
เขาบอกเป็นของยุโรป
แต่เราไม่สามารถไม่มี iPhone ไม่มี Google ไม่สามารถติดต่อยุโรปไม่รู้ประเทศไหน
ค่ะ แล้วจะติดต่อไปทางอเมริกาต่างประเทศยังไงไม่รู้
ใช่ครับ เพราะประเทศในโลกมันเยอะมาก
ตอนนั้นโอ้โห
เยอะมาก
ต้องบินไปอย่างเดียว
ใช่ครับ แต่สตังค์เราก็น้อย
ค่ะ อ่า
วิธีที่ง่ายที่สุดไม่มีตังค์ครับ
ตอนนั้นไม่มีตังค์ ค่ะ
มีครับมีแต่น้อยหน่อย
มีน้อยอ่า
อ่าฮะ ก็ เราเข้าใจว่าบ้านเราเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอุตสาหกรรม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ซื้อขายผ่านสิงคโปร์
อื
ในอุตสาหกรรมนะฮะ
ม ค่ะ
จะเห็นว่าสิงคโปร์เนี่ยมาบ่อยมากับพนักงานขาย ซึ่งเราก็พบปะอยู่แล้ว ก็เอาเนี่ย Yellow Pages แต่เป็นของสิงคโปร์เล่มสีเขียวมาเปิดดูทีละหน้า แล้วเข้าใจว่าสิงคโปร์เองเนี่ยน่าจะมีขาย โดยเขาซื้อจากต่างประเทศมาขายเรา
อืมอืม คือก็ดูทีละหน้าว่า
ทีละหน้าทีละบรรทัด
มีอันไหนที่บอกว่ามีไอ้ตัวหัวฉีดนี้
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อค่ะแล้วเจอไหมคะ
ก็เจอครับโชคดีเจอครับ
อ๋อพระเจ้ามาโปรดตลอดเลยนะ
พระเจ้ามาโปรดเราเป็นคนดวงดีตลอดชีวิต
ดวงดีเออดวงดีจริงๆค่ะเจอแล้วไปติดต่อหรือว่าไปทำยังไง
<laughs> สมัยก่อนต้องดูว่า อินเทอร์เน็ตคนใช้น้อยมากต่างประเทศเขียนแฟกซ์
อ๋อเขียนแฟกซ์ส่งแฟกซ์
ไม่ทราบว่าคุณจอยรู้จักเครื่องแฟกซ์ไหมครับ
รู้จัก <laughs> ทันเหมือนกัน
<laughs> ก็เขียนแฟกซ์ไปหาเขาว่าเราอยากจะซื้อตัวนี้ขายตัวนี้ เขาก็ หายไปอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ตอบแฟกซ์กลับมา
อืมค่ะ
แต่หน้าตาเหมือนกันหมดเลยเขาถามว่าเอารุ่นไหน
เขาถามเรา
เขาถามเรา
ว่าเอารุ่นไหน
ใช่
จากที่เราไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้อะไรเลย
แล้วทำยังไงอะคะคือ
เพราะรูปถ่ายมันก็ส่งไลน์ให้เขาไม่ได้อดีตไม่มีก็
ค่ะ
ก็ต้องไป
บินไปเหรอคะ
ถ่ายรูปแล้วก็ซีล็อกแล้วก็ส่งไปให้เขาใหม่
ถ่ายรูปที่เป็นฟิล์มแล้วก็ต้องไปอัดแล้วก็ซีล็อกส่ง
เป็นฟิล์มซีล็อก เพื่อเพื่อส่งแฟกซ์ ให้มันใกล้เคียงที่สุดที่จะทำได้
อืม ค่ะ
อ่าเราก็ลองสั่งดู แต่สั่งของของสิงคโปร์แล้วก็สั่งครั้งแรกในชีวิต ต้องโอนเงินสด โอนทั้งหมดเลยนะครับ
โอนหมดเลยเหรอคะแล้วมั่นใจ
โอนหมดเลยที่เราสั่ง เออ เราก็
เสี่ยงอะยอมเสี่ยง
เสี่ยงนะฮะ ทุกอย่าง high risk high return เราเสี่ยงไปเราเขาก็หายไปอีก สามสี่ วันว่าเขาได้รับเงินหรือเปล่ากระบวนการแบงก์มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงแต่มีคนมาพูดให้บอกว่าเฮ้ยมันก็มีโกงเยอะนะ
ค่ะ โอ้
โอนเงินไปไม่ได้แต่รอแล้ว เขาก็ส่ง
เอาก็ภาวนาไปเรื่อย
ภาวนาว่า เขามาส่งของแล้วก็เอาไปให้ลูกค้าก็ถูกต้อง
อ๋อถือว่าแบบเป็นความโชคดีที่เรามีความพยายาม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในการที่จะหาไม่ใช่เพียงว่าพอจบแล้วเอยหาไม่ได้ถามใครไม่รู้จักเออช่างมันแล้วกันก็ไม่หาพี่ติ่งคิดว่าทั้งหมดทั้งปวงเลยมันคงไม่เกี่ยวกับเรื่องของความโชคดีอย่างเดียวมันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่ทำให้ทุกวันนี้พี่ติ่งประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของหัวฉีดน้ำค่ะ
ก็เรามีเป้าหมาย ค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
แล้วเป็นคติพจน์ประจำบริษัทหรือ mission หรือ vision เราอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว
ค่ะ
นะฮะคอนเซ็ปต์ของบริษัทก็คือเราใช้คำว่า fulfill
อืม
เติมเต็ม
เต็มเลยอืม
เทคโนโลยี for bread solution
ค่ะ
ถ้าผมทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วทุกอย่างผมเรียนรู้ได้ตลอดเวลา
อืม
นะฮะแล้วเราก็เติมเต็ม ในสิ่งที่โรงงานใหญ่ๆขาดให้เขา
และทุกอย่างก็เป็นอย่างนี้เหมือนที่พี่ติ่งทำนั่นเองนะคะอยากให้พี่ติ่งค่ะเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมบางทีคุณผู้ชมรู้สึกว่าหมดทางออกบางทีไม่รู้จะทำอย่างไรอยากจะมีงานใหญ่ๆโตๆบ้างเหมือนกันแต่ว่าบางทีใจ อาจจะแบบท้อแท้ ให้พี่ติ่งเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมเลยค่ะ
สิ่งแรกของการประกอบการใหม่ๆเนี่ย เราเข้าใจว่านักธุรกิจทุกคนเนี่ยมีปัญหาเหมือนเหมือนกันหมดข้อหนึ่งคือเงินทุน ข้อสอง โอกาสในการทำธุรกิจ แต่สิ่งที่คุณต้องมีก่อนสองอย่างนี้คือมีหัวใจที่เกินร้อย แล้วก็ตั้งเป้าหมายในชีวิตให้ได้ หรือมีปรัชญาประจำตัวของผมมีปรัชญาประจำตัวและมันเป็น passion ออกมาจากตัวเองส่งต่อถึงลูกน้องคือ คุณอย่าทำเป็นน้ำเต็มแก้ว ซึ่งผมได้ยินมาตั้งแต่สมัยเรียน
ค่ะ
ผมเลยเอ้ยแล้วภาษาอังกฤษตัวไหนที่เหมาะสม คือ fulfill นี่เอง เราก็บอกต่อลูกน้องว่า ถ้าคุณทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้ว คนก็เอ็นดู มี
พร้อมที่จะเรียนรู้ใหม่ๆให้เสมอ
เรียนรู้ใหม่ๆ ใช่
ค่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจแบบนี้แล้วอยากจะติดต่อพี่ติ่งนะคะอยากจะพูดคุยหรือว่าอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องปัญหาธุรกิจได้ไหมคะ
ได้ครับผม
นั่นแหละค่ะติดต่อพี่ติ่งได้ที่ไหนดีคะ
อ๋อ จะมี ไลน์ แอดของบริษัทนะครับ ผมก็เป็นแอดมินอยู่คนหนึ่งนะครับ แอท interspray ครับผม หรือทาง Facebook อีกทางหนึ่งครับ ก็เป็น Interspray เลยครับ Facebook
ค่ะถ้ามีเบอร์โทรศัพท์ด้วยเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะ
นะครับผม
ค่ะก็คุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อและพูดคุยกับพี่ติ่งได้เลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของหัวฉีดน้ำซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมที่พี่ติ่งกำลังสร้างไปเรื่อยๆ
ครับผม
ค่ะเพื่อให้มันมีการใช้งานที่ง่ายดายมากยิ่งขึ้น
ได้ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ติ่งมากเลยนะคะที่เรียกว่ามาแชร์แง่คิดดีๆรวมทั้งทำให้จอยได้รู้จักเจ้าหัวฉีดน้ำแบบนี้ด้วยขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณจอย
กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงยี่สิบห้านาทีทางททบห้าแห่งนี้นะคะเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพยังมีให้คุณผู้ชมได้ฟังเสมอค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนนะคะลาไปก่อนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ อีซูซุ ยาน้ำผสมสมุนไพรว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง ธนาคารออมสิน มากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม King Power เข้าใจนักเดินทาง สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ผลิตภัณฑ์ของขวัญ ช่วง เอส เอ็ม อี Startup Thailand
คุณผู้ชมคะ การที่เราจะสร้างชิ้นงานออกมาให้มีความแตกต่าง ก็ต้องเริ่มตั้งแต่กระบวนการทำงานค่ะ และถ้าได้เครื่องจักรที่ดีมีคุณภาพ ก็จะทำให้งานดูเป็นมืออาชีพขึ้นนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูนวัตกรรมเครื่องพิมพ์สามมิติกันค่ะ จะล้ำหน้าและทันสมัยขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
ผมวรวัฒน์ วัฒนโกวิน กรรมการผู้จัดการบริษัทเซปทิเลียนจำกัด บริษัทเรารวบรวมเครื่องพิมพ์สามมิติที่มีคุณภาพและมีชื่อเสียงติดอันดับ top ห้า ของโลกรวมไว้ที่นี่ที่เดียวครับผม เริ่มต้นจากความชอบส่วนตัวที่อยากได้เครื่องพิมพ์สามมิติคุณภาพดี ราคาไม่สูงมากมาใช้งาน เลยกลายเป็นความสนใจอยากนำเข้าเครื่องมาจัดจำหน่ายในประเทศไทย จึงเป็นจุดเริ่มต้นของไอเดียในการทำธุรกิจนี้ครับ บริษัทเราคัดเลือกแบรนด์ที่มีชื่อเสียงติดอันดับ top ห้า ของเว็บไซต์ที่รวบรวมผู้ใช้เครื่องพิมพ์สามมิติจากทั่วโลก โดดเด่นในเรื่องของคุณภาพงาน เน้นความเรียบเนียนและรายละเอียดของชิ้นงานทุกชิ้น ทำให้งานที่ออกมาดูดีเป็นมืออาชีพครับ ขอขอบคุณธนาคารออมสินครับ ที่ให้คำปรึกษาทางด้านการเงินและเงินทุนหมุนเวียนของทางบริษัทครับ
แค่รู้จักคิดและมองหาช่องทางในการเริ่มต้นทำธุรกิจ ก็สามารถเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณมีไอเดียดีๆ และมีช่องทางในการทำธุรกิจ ธนาคารออมสินพร้อมสนับสนุนและร่วมลงทุนให้กับความคิดดีๆของคุณเสมอ สนใจสอบถามตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ